มัมมี่จีน ท่านหญิงซินจุย สุดยอดมัมมี่จีนโบราณ อายุกว่า สองพันสองร้อย ปี หากพูดถึงมัมมี่ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงมัมมี่ของประเทศอียิปต์ แต่ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา หลายคนก็เริ่มรู้จักและให้ความสนใจกับมัมมี่ของประเทศจีนมากขึ้น ชาวจีนในยุคโบราณนั้นมีวิธีการเก็บรักษาศพหรือที่เรียกกันว่ามัมมี่มานานแล้วเช่นกัน แต่วิธีการเก็บรักษาศพของชาวจีนโบราณจะแตกต่างไปจากมัมมี่ของอียิปต์อย่างสิ้นเชิง และทุกวันนี้ความลี้ลับของมัมมี่จีนก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่า คนในยุคโบราณทำได้อย่างไร ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ของประเทศจีนได้ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นในการเก็บรักษาศพเพศหญิงร่างหนึ่งที่ถูกขุดพบเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีก่อน นักวิทยาศาสตร์สามารถรักษาสภาพของศพโบราณให้ยังคงอยู่ในสภาพเหมือนเมื่อครั้งที่เพิ่งจะขุดพบใหม่ๆ มัมมี่จีนเพศหญิง ซึ่งเป็นหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นสำคัญนี้ คือศพของท่านหญิงซินจุย ภรรยาของท่านอัครเสนาบดี แห่งยุคสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตก ที่ปัจจุบันตั้งแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์มณฑลหูหนัน และยังเป็นสุดยอดโบราณวัตถุชิ้นสำคัญของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ซึ่งถือได้ว่านี่เป็นโบราณวัตถุอันมีค่าอย่างยิ่ง ที่ถูกค้นพบในช่วงสมัยปลายทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะที่คนงานกำลังขุดหลุมหลบภัยจากการโจมตีทางอากาศใกล้เมืองฉางซา ซึ่งเป็นเมืองเอกในหูหนัน พวกเขาก็ได้พบกับหลุมศพสมัยราชวงศ์ฮั่นขนาดมหึมา ซึ่งต่อมาก็กลายเป็นแหล่งโบราณคดีมาหวังตุยฮั่นในปัจจุบัน ภายในบรรจุประดิษฐ์กำฝีมือมนุษย์ที่ถูกเก็บรักษาอย่างดีมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้น รวมทั้งศพที่ถูกรักษาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จีนเคยขุดพบมาก่อน ศพผู้หญิงที่ขุดพบนั้นได้ถูกสืบทราบภายหลังว่านี่เป็นศพของท่านหญิงซินจุย ซึ่งเสียชีวิตลงเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งในขณะนั้นเธอมีอายุประมาณ ห้าสิบ ปี เรื่องน่าประหลาดใจอย่างที่สุดในการขุดพบมัมมี่จีนครั้งนี้ คือ ศพที่มีอายุมากกว่า สองพันสองร้อย ปี และอยู่ในหลุมศพมาแล้วหลายศตวรรษ กลับยังคงสภาพดีเยี่ยม ราวกับว่าเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จีนยังไม่ได้เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจดังเช่นทุกวันนี้ แต่เป็นช่วงยุคแห่งการปฏิวัติวัฒนธรรมโดยการนำของประธานเหมาเจ๋อตุง ประธานเหมาได้ปลดแอกตนเองจากความคิดเก่าๆอันล้าสมัยของจีน ท่ามกลางความสับสนทางการเมืองในขณะนั้น นักโบราณคดีได้ค้นพบสิ่งน่าอัศจรรย์ในเมืองฉางซา ที่แห่งนี้ได้มีการขุดพบมัมมี่เป็นครั้งแรกในจีนแผ่นดินใหญ่ที่ภูเขามาหวังตุ้ย เจ้าหน้าที่พบร่องรอยสุสานอยู่ภายในและยังพบศพของหญิงชาวจีนอายุเก่าแก่กว่า สองพันสองร้อย ปี แต่ศพของหญิงผู้นี้มีความพิเศษและแตกต่างไปจากสภาพศพอื่นๆที่เคยถูกขุดพบมาในอดีต นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนในยุคนั้นต่างโต้แย้งกันในเรื่องของการชันสูตรศพที่ถูกขุดพบ ทั้งนี้ก็เพราะไม่มีใครอยากรับผิดชอบในภารกิจชันสูตรศพโบราณนี้ เนื่องจากกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ประเทศจีนมีนายกรัฐมนตรีชื่อโจเอินไหล ผู้นำประเทศที่เกลียดชังความล้มเหลวไม่ว่าจะเรื่องใดๆทั้งสิ้น นักพยาธิวิทยาที่มีชื่อเสียงของจีนต่างพากันปฏิเสธที่จะชันสูตรศพโบราณนี้ ในที่สุดก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งขอรับอาสาในภารกิจนี้ เขาคือศาสตราจารย์เฟิงหลวงเฉียง ซึ่งในครั้งนี้เขาจะต้องทำงานใหญ่ภายใต้ความกดดันอันมากมาย จากทั้งพวกนักวิทยาศาสตร์อาวุโสและอิทธิพลของพวกนักการเมือง เฟิงหลวงเฉียงเล่าว่า เขาไม่ได้ใส่ใจกับผู้มีอิทธิพล เมื่ออยู่ในห้องชันสูตรเขาจะใส่ใจแต่เพียงว่า จะต้องทำงานให้สำเร็จเท่านั้น ศาสตราจารย์เฟิงหลวงเฉียงเป็นหัวหน้าคณะชันสูตรศพครั้งประวัติศาสตร์ของจีน ร่างของหญิงชาวจีนอายุ สองพันสองร้อย ปีได้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี เขาและทีมงานจึงผ่าศพได้ง่ายไม่ต่างไปจากศพทั่วๆไปเนื่องจากผิวหนังยังคงอ่อนนุ่มและมีความยืดหยุ่น สีของผิวหนังยังคงเป็นสีเนื้อราวกับสมัยที่นางยังมีชีวิตอยู่ แม้แต่เส้นผมของนางก็ยังคงมีสภาพเช่นเดิมและยังพบว่ามีวิกผมติดอยู่อีกด้วย เมื่อทีมงานเริ่มผ่ากะโหลกศีรษะ พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ สมองของมัมมี่หญิงชาวจีนมีขนาดเพียงครึ่งหนึ่งของสมองมนุษย์ปกติ แต่สมองก็ยังมีสภาพที่สมบูรณ์ดี จากนั้นก็เริ่มเปิดบริเวณหน้าอก พบว่าอวัยวะภายในร่างกายยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก แทบจะใกล้เคียงกับคนที่ยังมีชีวิต ทีมชันสูตรผ่าไปจนถึงกระเพาะอาหาร รังไข่ และอวัยวะอื่นๆ แต่ยิ่งชันสูตรก็พบว่ายิ่งน่าประหลาดใจ เพราะเนื้อของศพโบราณอายุ สองพันสองร้อย ปี ตั้งแต่สมัยก่อนคริสตกาล ดูเหลือเชื่อที่ศพจะคงสภาพเดิมได้มากขนาดนี้ ดอกเตอร์จอห์น ลีราโน จากมหาวิทยาลัยจูแลน ก็ยืนยันเช่นเดียวกัน โดยเขาเขาบอกว่า สิ่งที่มัมมี่จีนแตกต่างไปจากมัมมี่ของที่อื่นก็คือ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ และผิวหนังของแขนขาศพ ครั้งแรกที่เขาเห็นแขนขาของมัมมี่ร่างนี้ สามารถยกเคลื่อนไหวได้ เขารู้สึกตกใจมากที่ได้เห็นความยืดหยุ่นนั้น เนื่องจากไม่เคยพบเห็นมัมมี่โบราณที่ไหนที่จะทำได้แบบนี้ ซึ่งถ้าหากเป็นมัมมี่ของที่อื่นๆ หากขยับแขนขาขนาดนี้ ร่างของมัมมี่คงจะแตกหักเสียหายไปแล้ว เขาตื่นเต้นมาก และไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะขยับแขนขามัมมี่ที่มีอายุมากถึง สองพันสองร้อย ปีเช่นนี้ได้ ซึ่งผลจากการชันสูตรในครั้งนั้นก็ได้ถูกบันทึก โดยระบุเป็นข้อมูลที่น่าเหลือเชื่อเอาไว้ว่า ร่างของท่านหญิงซินจุย มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก สามสิบสี่จุดสาม กิโลกรัม สภาพภายนอกเมื่อขุดพบอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ทั่วร่างกายชุ่มชื้น กล้ามเนื้ออ่อนนุ่ม ผิวหนังยังคงความยืดหยุ่น และอวัยวะภายในก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครบถ้วน ข้อต่อและกระดูกต่างๆนั้น ก็ยังสามารถจับขยับเคลื่อนไหวได้ นอกจากนี้ สุขภาพของกระดูกศพหญิงโบราณ กลับมีสภาพที่แข็งแรงมากกว่า คนที่มีอายุประมาณ หกสิบ ปีในปัจจุบัน แม้แต่กระดูกอ่อน ก็ยังสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ข้อมูลทางกายวิภาคบ่งชี้ว่า ผู้ตายมีอาการของโรคหลอดเลือด หรือเส้นเลือดใหญ่แข็งตัว มีการตรวจพบเมล็ดแตงหวานในกระเพาะอาหาร ซึ่งคาดว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ภายหลังจากการรับประทานลูกแตงหวาน ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า สภาพของศพมีการเก็บรักษาที่สมบูรณ์ และพบได้ยากมาก ซึ่งมีความแตกต่างไปจากมัมมี่ของอียิปต์ หรือการรักษาศพด้วยการฟอกฐานเลน จึงได้ตั้งชื่อมัมมี่ร่างนี้ว่า ศพแห่งเนินมาหวัง ตามชื่อของสถานที่ขุดพบ หลังการค้นพบ สามสิบ ปี เมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันสอง พิพิธภัณฑ์หูหนันก็ได้ทำการเปิดเผยโฉมหน้าของท่านหญิงซินจุยในแต่ละช่วงวัย คือในวัย ห้าสิบ ปี สามสิบ ปี และ สิบแปด ปี โดยการศึกษาและจำลองแบบของศาสตราจารย์เจ้าเฉิงเหวิน ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยา แห่งมหาวิทยาลัยตำรวจอาชญาวิทยาแห่งชาติเซินหยาง มณฑลเหลียวหนิง ศาสตราจารย์เจ้ายังสเก็ตภาพที่น่าจะเป็นไปได้ของเธอตามช่วงวัยต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างมิติของการเจริญเติบโตให้กับท่านหญิงซินจุย เสมือนว่านางได้กลับมามีตัวตนอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนั้นก็ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่รู้จักท่านหญิง ในฐานะที่เป็นหลักฐานที่เหลืออยู่ของบุคคลท่านหนึ่งอย่างมาก และในเวลาต่อมา พิพิธภัณฑ์หูหนันได้ร่วมกับสถาบันแพทยศาสตร์เซียงยา แห่งมหาวิทยาลัยจงหนัน เปิดเผยถึงผลรายงานการทดลองจากห้องแลบ ต่อการศึกษาสภาพการเก็บรักษาศพในโลงแก้ว จากการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของน้ำยารักษาศพ และการเปลี่ยนแปลงของศพ ทางกายวิภาคศาสตร์ พยาธิวิทยา ประสาท เนื้อเยื่อ และอื่นๆ โดยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการศึกษาเปรียบเทียบ ตั้งแต่เมื่อศพถูกขุดพบครั้งแรก กับสภาพของศพในปัจจุบัน ผลการทดลองชี้ว่า ลักษณะทั้งภายในและภายนอก ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพเดิม สีผิวและสภาพทั่วไปมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โครงสร้างกระดูกอยู่ในระดับปกติ ผิวหนังยังคงความยืดหยุ่น ซึ่งนี่ถือว่าเป็นความสำเร็จของแนวทางการเก็บรักษาศพโบราณในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาของวงการวิทยาศาสตร์และแพทย์จีนเลยทีเดียว ซึ่งเชื่อกันว่าความสำเร็จก้าวเล็กๆนี้ อาจนำไปสู่คำตอบในอนาคตที่ว่าชาวจีนโบราณ สามารถเก็บรักษาศพให้คงสภาพดั้งเดิม มายาวนานข้ามศตวรรษได้อย่างไร ปัจจุบันศพของท่านหญิงซินจุยถูกเก็บรักษาอย่างดี โดยบรรจุอยู่ภายในโลงแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ในห้องพิเศษที่เรียกกันว่า ห้องนอนใต้ดิน ที่อยู่ลึกลงไปจากพื้นดินถึง แปด เมตร ภายในพิพิธภัณฑ์มณฑลหูหนัน ทางตอนกลางของประเทศจีน